ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็จะมา อ่า ถ่ายคลิปนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับของพี่จอกานะครับ พี่พายจอกา แล้วก็น้องออมทองนะครับผม เพื่อที่จะไปรอรับผลไม้นะครับ ข้างในวัดสมานนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นน้องออมทองนะครับ น้องออมทอง หมูอ้วนของเรานะครับเยอะเยอะเยอะหูสะบัดเยอะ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 แก้มป่องเลยนะครับ แก้มดูดูแก้มนะครับ กินแล้วแก้มออกนะครับ แก้มป่องนะครับ อืม งาแหลมอีกแล้วนะครับ ผมงาก็แหลมอีกแล้วนะครับ หมูอ้วนของเรา อาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็ มากินหญ้านะครับ มาผูกไว้ตรงนี้นะครับ สดชื่นมากเลยนะครับผม อ่า บรรยากาศนะครับ อืม ควานก็ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมนะครับ นะครับ <coughs> พี่พายจอกานะครับ ผมพี่พายจอกานะครับ มาชมความหล่อนะครับ หลังอาบน้ำนะครับ หลังอาบน้ำนะครับ นี่นะครับผม ผิวก็จะสีมอดินนะครับ เหมือนที่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ได้เห็นนะครับผม อ่าอาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้ก็เราก็ยังไม่ขัดผิวนะครับ ขี้ไคลออกนะครับ เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ขัด เพราะว่าเราแค่ฉีดน้ำนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าขัดขี้ไคลออกนะครับ ก็จะเห็นสีแดงนะครับ เห็นสีแดงได้ชัดนะครับ เหมือนใบหูนะครับนะข้างใน ตรงไหนที่ไม่มีสีแดงนะครับ ไม่มี โอ้ ตรงไหนที่ไม่มีขี้ไคลนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีขี้ไคลก็จะเห็นสีแดงนะครับของน้องนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ ผมเป็นช้างพลายนะครับ อ่า สีแดงนะครับ ที่คุณเสือคุณสิงห์นะครับ ชอบนะครับ เจอครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับ ชอบแล้วก็ อ่า อยากจะมา ดูแลอยากได้นะครับ อยากครอบครองเลยนะครับผมมาช่วงนั้นก็น้องจอกาเพิ่งมาอยู่กับครอบครัวใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ควานเสือควานสิงห์ก็พอเจอผมทีไรนะครับ ก็ถามหา หาถามถึงน้องทุกครั้งเลยนะครับ ถามถึงน้องทุกครั้งเลย อ่า นี่แหละครับผม นิ่งมากเลยนะครับนี่นะครับก็จะ สีแดงนะครับออกเป็นสีแดงๆนะครับ ขนก็สีแดงนะครับ ไม่แดงก็คือ งานะครับผมไม่แดงก็คืองานะครับ งาไม่แดงนะครับ ดูรอบๆนะครับน้องนิ่งมากเลยนะครับน้องนิ่งมาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วน้องนิ่งมากเลย โอ้ อ้วนนะครับสมบูรณ์นะครับควานเลี้ยงดีมากเลยนะครับอ้วนสมบูรณ์นะ อ้วนสมบูรณ์ อ่าทุกวันนะครับทุกวันน้องก็จะ อาบน้ำอย่างนี้ทุกวันนะครับ อ่าอาบน้ำอย่างนี้ทุกวันเพื่อที่จะไปรอรับอาหาร นะครับข้างในนะครับแล้วก็มาลอดท้องช้างนะครับเป็นมงคลนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ อ่าลอดท้องช้างนะครับลอดท้อง จอกานะครับอ่าจอกาให้ลอดท้องนะครับผม นี่หันหน้าหันหันหน้าความหล่อมาแล้วนะครับ หันความหล่อมาแล้วนะครับ อืมแดงหล่อ เหน็บโอ้โห ยิ่งแดดออกยิ่งประกายความแดงเลยนะครับผม นะครับท่านใดนะครับอยากจะมาชมนะครับช้างแดงนะครับ ความหล่อนะครับของจอกานะครับพาจอกานะครับชื่อเดิมนะครับ ชื่อของน้องเป็นพาจอกานะครับเราก็ตั้งเป็น ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับชื่อก็เพราะนะครับแต่ว่าไม่รู้ความหมายว่าน้องเป็น น้อง พาจอกานะครับแปลว่าอะไรนะครับภาษาเหนือนะครับผม เราก็ ไม่รู้นะครับ ยัง ไม่ได้ถามนะครับผม อ่าเจ้าของเดิมนะครับ ตอนแรก ตอนที่ได้น้องมาใหม่นะครับเราก็ไม่ทราบว่า คิดว่าน้อง อ่าเป็นช้างที่โดน อ่าผูกไว้ในดินแดงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับผม อ่า พอมาถึงเราก็ขัดถูนะครับยิ่งถูยิ่งสีผิวของน้องนะครับข้างในนะครับ ยิ่งแดงนะครับผมเราก็ ยิ่งแดงออกเลยนะครับพอมาอยู่กับเรานะครับ ก็เป็นแบบนี้มาเลยนะครับผม หางก็จะเป็นสีโคกนะครับผมสีโคกนะครับ เล็บแล้วก็ อ่าอวัยวะเพศก็เป็นสีแดงนะครับผม นิ่งมากเลยนะครับผมก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดนะครับ อ่าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ ช้างแดงนะครับ ที่วัดสมานนะครับ ผมก็เรียนเชิญนะครับ ผมเรียนเชิญนะครับ อ่าหนึ่งเดียวในไทยเลยก็ว่าได้เลยนะครับ ผมหนึ่งเดียวในไทย นะครับ เป็นช้าง อ่าสีผิวนะครับ แล้วก็ อ่าผิวของผิวของน้องนะครับ นิ่มนะครับ เหมือนผิวคนเลยนะครับ ผม เหมือนผิวมนุษย์เลยนะครับ ผมจับ เหมือนผิวมนุษย์เลย จับไปไม่ไม่แข็งนะครับ ไม่เหมือนเหมือนสี ผิวไม่เหมือน อ่าไม่แข็งเหมือนช้างทั่วไปนะครับ ผิวน้องจะนุ่มนะครับ จะนุ่มนะครับ ผม จับแล้วจะนุ่มเลยนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ อันนี้เราแค่ไม่ได้ขัดนะครับ ขัดแค่คร่าวๆนะครับ ขัดแค่คร่าวๆ นี่นะครับ ถ้าเจอแดดนะครับ สะท้อนแสงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ มาลอดท้องน้องได้นะครับ น้องให้บริการลอดท้องนะครับ ลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะครับ ลอดท้องช้างช้างแดงนะครับผม <coughs> อ่าเก้าสิบเก้านะครับ ลอดท้องน้องนะครับ ผมเป็นสิริมงคลมาให้อาหารน้องได้นะครับ คนเสือคนสิงห์นะครับ ถามหาบ่อยมากเลยนะครับ ผมถามหาถามถึงบ่อย นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผม ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์ให้ถึงคนเสือคนสิงห์นะครับ ก็อยากให้คนเสือคนสิงห์นะครับ มาถ่าย นะครับ มาทำคลิปนะครับ น้องนะครับ ผม มาทำคลิปน้องด้วยนะครับ ผมมาอยากให้คนเสือคนสิงห์มาเห็นตอนนี้นะครับ ผม อ่าตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ที่น้องอยู่วัดสมานฉะเชิงเทรานะครับ ผม อ่าคนเสือคนสิงห์ก็ อ่าอยาก ฝากแม่แม่พ่อพ่อนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมนะครับ ฝากแชร์ นะครับ <coughs> ฝากแชร์ให้ถึง <coughs> ควานเสือควานสิงห์ด้วยนะครับ ผมควานเสือควานสิงห์นะครับ มาถ่ายนะครับมา <coughs> อ่ามาชมน้องที่นี่ได้นะครับ ผมมาถ่ายคลิปน้องที่นี่ได้นะครับ ผมฝากแชร์ให้ถึงนะครับ หรือว่าติดต่อให้ผมได้นะครับ ติดต่อให้น้องได้นะครับ ผมเพราะว่าผมก็ อ่า ไม่เกรงใจนะครับ ไม่กล้ารบกวนนะครับอ่า ก็อยากให้แม่ๆทุกท่านนะครับโหวตคอมเมนต์นะครับ ผมให้เขานะครับ ให้ควานเสือควานสิงห์มา ทำคลิปนะครับ มาถ่าย นะครับ ให้ จอกานะครับ มาชมนะครับ ความหล่อของน้องได้นะครับ ผม เป็นช้างลักษณะพิเศษนะครับ แล้วก็รูปร่างนะครับ นะครับ รูปร่าง สวยหล่อนะครับ ช้างอายุ สิบ สามสิบสี่ปีนะครับ ก็รุ่นรุ่นนี้นะครับ ก็ อาจจะ ไม่โตขนาดนี้นะครับ หรือว่าอาจจะงาไม่ยาวขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นงายาวไวมากเลยครับ งาออกไว ขาฝาทับซ้ายนะครับ งาของน้องออกฝาทับซ้ายนะครับ นี่นะครับ งาออกยาวไวมากนะครับ เป็นช้างลักษณะพิเศษนะครับ นิ่งๆนะครับผม อืมแต่น้องก็ อาจจะชอบอยู่เป็นคนเดียวนะครับ ไม่ชอบอยู่กัน อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ชอบ เป็นไม่ชอบ อยู่กับช้างหลายเชือกนะครับผมน้องจะชอบอยู่คนเดียว ดูครับ นี่นะครับผม เปรียบเทียบดู นะครับ เปรียบเทียบดูนะครับ ช้างเชือกอื่นนะครับ สีดำนะครับ สีดำนะครับ เปรียบเทียบดูเลยนะครับ อันนี้ออกแดงนะครับ ที่ใครยังไม่ออกหมดนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ